สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับกลับมาพบกับเกม Marvel Future Fight รอบนี้นะครับจะมา รีวิวตัวละคร Songbird Tier สองนะฮะ ก็ มีหลายคน ถามอยู่ช่วงหนึ่งว่าปั้นตัวนี้ดีไหมเยอะมากนะครับแต่ตอนนี้ก็น่าจะรู้กันแล้วว่า ควรจะปั้นไว้ นะครับ ก็มาดูกันก่อนว่าตัวนี้มีอะไรบ้างก็ เป็นตัวละครที่ ไซส์พอดีมือนะ <laughs> เออ เอ้ยนอกเรื่องมาดูนี่ดู skill ติดตัวที่มีมานะครับก็จะมีความเร็วในการเคลื่อนที่ สามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อันนี้ไม่สนหลบหลีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ส่วน status หลักของแต่ละชิ้น ส่วนของสวมใส่ก็จะมีโจมตีพลังงาน อ่า damage critical แรงขึ้นนะครับ ป้องกันพลังงานความเร็วในการโจมตี เอช พี แล้วก็ Crowd Control Time นะครับระยะเวลาในการโดนสถานะผิดปกติ ลดลง โอกาสติด cri เจาะเกราะนะฮะ หลักๆจะมีเท่านี้ แล้วก็ส่วนเกียร์เนี่ยอันตอนนี้ผมยังไม่มีเกียร์ใส่ ไอเกียร์เนี้ยรู้สึกไม่เหมาะคือ ตัว Songbird เองมี skill อมตะอยู่แล้วแต่จะเป็นอมตะเหมือนโลกินะครับคือจะกันเป็นจำนวนครั้ง ซึ่งมันก็ cooldown ค่อนข้างจะเร็วระดับหนึ่ง เร็วพอที่เกือบๆจะวนมาใช้ได้เรื่อยๆนะ ไม่ถึงกับเป๊ะเท่าโลกิแต่ว่า ตอนเนี้ยตอนนี้เอ่อ cooldown รวมของ การ์ดปกที่ผมใช้เนี่ยมันประมาณ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่เยอะ ถือว่าถือว่าไม่เยอะนะ ก็ยังโอเคก็แบบเกือบเกือบจะวนกลับมาพอดีนะเพราะงั้นอันนี้ที่จริงไอ้อมตะไม่จำเป็นสำหรับ Songbird เท่าที่ลองมานะ แนะนำให้ใช้เป็น อันที่มันจะ อย่างอันนี้ก็ได้นะติดแข็งแต่ว่ามันจะใช้กับ พวก World Boss ไม่ได้นะครับอันนี้จะเป็นติดแข็งเนี่ยจะเหมาะ ใช้เหมาะที่จะใช้กับพวก พี วี พี นะครับถ้าเป็นติดแข็ง ส่วนถ้าเกิดจะเอาไปลง World Boss เนี่ยแนะนำให้ใช้เป็นมันจะมีเกียร์อันนึงที่มันจะเป็นดาวตกอ่ะ รู้สึกจะใช้กับ Proxima อยู่นะถ้าจำไม่ผิด อ่ะ อันนี้แหละนะครับ เกียร์ดาวตก เมื่อทำการโจมตีเนี่ย มีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะเรียกพลังโจมตีพลังงานยิงใส่ตกใส่หัวศัตรูนะครับ อันนี้แรงนะ คือแรงแล้วด้วยความที่ Songbird skill เอ้ยไม่ใช่ skill ตีธรรมดาเด็ Songbird ตีธรรมดาได้เร็วมากนะครับ เดี๋ยวเข้าไป preview skill จะทำให้ดู นะฮะ ก็เอาชิบหายแล้ว skill ไม่เต็มว่ะ ลืมเลย ขออนุญาต จะพอไหมเนี่ยเงินเนี่ย น่าจะพออยู่ อ่ะ เดี๋ยวมาไล่ทีละ skill ก่อนแล้ว Passive Tier สองนะครับ ก็จะเป็น ทำยี่สิบห้า ทำเอ่อเพิ่ม damage ของ skill เนี่ยขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วมีโบนัส damage อีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เพิ่ม ระยะเวลาในการติด snare หรือว่าตรึงเนี่ย ใช่ตรึงป่าวะ ไม่ใช่ตรึง snare นี่จะเป็น ก็คล้ายๆแบบทำให้เดินไม่ได้อะ snare ขึ้นหนึ่งวินะครับ ก็จะมี skill นี้ป่าวะ อ่า skill นี้ stun Sonic Wall นะฮะ stun สามวิครับ โจมตีเปลี่ยนจากโจมตีพลังงานเป็น damage กายภาพ และบวกอีก หนึ่งพันสิบสี่ นะฮะ ต่อมา Sonic Flash อันนี้เป็นบายเป็นตรึงทำให้ยืนอยู่กับที่ ก็โจมตีพลังงาน สามสิบเปอร์เซ็นต์ จะเปลี่ยนเป็น กายภาพนะครับ Songbird เนี่ยจะเป็น skill จะเป็นกายภาพ เกือบทั้งหมดนะครับ จะมีแค่ skill หกดาวที่เป็นพลังงาน ที่เหลือมันแปลงเป็นกายภาพหมดเลย อันนี้ตอนแรกผมนึกว่าเป็นตัวสายพลังงานนะ เพิ่งเพิ่งมารู้ตัวเมื่อไม่นานนี้แหละ อ่าตะกี้พูดไม่หมดใช่ไหม อันนี้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ พลังงานเป็นกายภาพ แล้วก็บวกอีก หนึ่งพันสิบสี่ นะ ต่อมา Sonic Shield นะฮะ อันนี้ skill อมตะครับ ก็มาดูกัน ถ้าเลเวลหกแล้วเป็นไง ป้องกันการโจมตีได้ แปด ครั้ง เป็นระยะเวลา แปด วิ ก็คือถ้าเกิดโล่ยังไม่หายไปจะอยู่ สุดแค่ แปด วิ cooldown สิบสาม วิ ก็ต้องวิ่งวนอีก ห้า วินะครับ เพื่อรอให้โล่กลับมาใช้ได้ ซึ่งจริงๆแล้ว Songbird ไม่มีปัญหาเรื่องนั้นสักเท่าไหร่ เพราะว่าตัว Songbird เป็นตัวที่เคลื่อนไหวได้เร็วมาก จากที่ผมลองเล่นมาเป็นตัวที่เคลื่อนไหวได้เร็วมากๆนะครับ kite kite บอสได้ง่ายมากสำหรับตัวนี้ ต่อมาอะคูส อะไรวะ Acoustic Kinesis อะ Acoustic Kinesis อ่านยากเหลือเกิน รู้สึกจะไม่ใช่คำภาษาอังกฤษด้วยนะ เหมือนมันเป็นการเล่นผสมคำ มีโอกาส ห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อโจมตีใส่ศัตรูนะครับ ทำให้ศัตรูติด stun สองวิ แต่ว่า cooldown ยี่สิบ วิ นานนะ ยี่สิบ วิเนี่ย ถือว่านานมาก ต่อมา skill นี้ โอ้ยแล้วจะมีเงินไปอัพ ตัวละครอื่นป่ะนี่ <laughs> เดี๋ยวค่อยว่าแล้วกันนะ Sonic Armory นะครับ อันนี้โจมตีพลังงานเปลี่ยนเป็น แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะ เปลี่ยนเป็น damage กายภาพ และบวกเพิ่มอีก สองร้อยห้าสิบสี่ อันนี้จะเป็น skill ที่ยิงออกมาหลายๆลูกมั้ง ต่อมา Sonic Maelstrom นะครับ Maelstrom นี่มันชื่อค้อนสายฟ้าวะเอ้ย เออ ค้อนสายฟ้าใน .A ป่ะ ถ้าจำไม่ผิด อ่า โจมตีพลังงาน สองร้อยยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนเป็นพลังงานนะครับ damage พลังงาน ไม่ไม่เปลี่ยนก็เป็นเป็นพลังงานตรงๆนะ แล้วเพิ่มอีก หนึ่งพันสิบสี่ damage เลย อันนี้ skill นี้ อ่า แรง แล้วก็กดใช้ทิ้งไว้ได้ด้วย เดี๋ยว เดี๋ยวดูรีวิว skill จริงแล้วต่อมา Super Sonic ครับ Leadership จะเป็นสมาชิกในทีมทุกตัวจะได้เพิ่มความเร็วในการ เอ่อ ความเร็วทุกรูปแบบทั้งเคลื่อนที่แล้วก็โจมตีเนี่ยขึ้น เก้าเปอร์เซ็นต์ นะ นี่คือ skill lead uniform ไม่มี โอเค อ่ะ มาดูรีวิว skill ก่อนแล้วกันนะ ว่ามีอะไรบ้าง ฮัลโหล นานจังเลย อ่ะ มาดู skill แรกก่อนนะ อันนี้ skill stun แต่ว่าระยะมันค่อนข้างจะใกล้นะฮะ ก็ต้องใช้ระวังหน่อย แต่ตัวเนี้ย ตัว ตัว Songbird เนี่ยเป็นตัวที่เหมาะกับการ พี วี พี มากนะเท่าที่ลองเนี่ย เนี่ย stun มันมี skill เขาเรียกแหละ skill debuff อะ skill สถานะผิดปกติเยอะนะ อันนี้ bind นี่ก็ทำให้ชะงักยิงกับที่เหมือนกัน สอง มีสอง skill แล้วอะนี่ stun อันนี้ bind แล้วก็ skill สามดาวจะเป็นโล่ป้องกันนะตามนี้ แล้วก็ skill ห้าดาวนะครับ นี่เรียก เรียกลูกบอลพลังงานออกมายิงใส่ แล้วก็เอ่อ skill สุดท้ายนะครับ ระเบิดปึ้ง แล้วมันก็จะมี wave ออกมาอย่างเงี้ย เป็นกี่แฉกวะเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกแฉกพุ่งออกมากี่ครั้งวะ หมดยัง หมดแล้ว เดี๋ยวตะกี้ไม่ได้นับกี่ครั้งไม่รู้ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ป่ะ สี่ ซึ่ง skill นี้มันก็อันตรายอยู่เพราะว่าต้องเข้าไปใกล้ๆนะครับ ระดับหนึ่งแล้วมันถึงจะกดใช้ได้ ก็ต้องใช้ระวังอีกนั่นแหละ skill ที่ไกลสุดรู้สึกจะเป็น skill นี้แหละ บายก็อ๋อระยะพอกันเลย ระยะเท่ากัน แต่ skill พวกสถานะผิดปกติเนี่ยมันใช้กับ World Boss ไม่ได้ ตัวนี้หลายๆคนบอกว่าสู้ World Boss ได้ ซึ่งจริงครับสู้ World Boss ได้แต่ว่าอาจจะลำบากนิดนึงถ้าเทียบกับตัวอื่นเลย แล้วก็เออเขาเรียกอะไร เอ่อเอกลักษณ์เอกลักษณ์ของตัว Songbird เนี่ยคือยิงธรรมดาเนี่ยแหละ ดูดิ เป็นตัวที่ยิงรัวมาก แล้วลองนึกสภาพถ้าเกิดเอาไป combo กับพวกไอไอดาวตกอะยิงแล้วมีโอกาส ติดดาวตกพลังงานใส่หัวศัตรู คิดดูว่ามันจะขนาดไหน Songbird เองเป็นตัวที่ โจมตีไม่โดยรวมแล้วเท่าที่ลองเนี่ยโจมตีไม่แรงนะครับ แต่รัว ไม่แรงแต่รัวมากอ่าส่วนตัวใช้ Drastic Drastic Density Enhancement พอดีสุ่มได้ด้วยนะครับก็น่าจะเข้าใจกัน ก็มีเจาะเกราะมี เพิ่มพลังโจมตีนะครับมีเพิ่มเลือดมีเพิ่ม damage ในการติด cri นะฮะแล้วก็มี crowd control time เพิ่มขึ้นมาด้วยแล้วก็เมื่อทำการโจมตีเนี่ย เมื่อตัวละครทำการโจมตีจะมีเรียก โล่ขึ้นมาป้องกันตัวเอง เป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ max เอช พี นะอยู่ ยี่สิบ วิ อืม ก็ดีนะถือว่าโอเค มันมันมันดีตรงที่มันไม่ได้แบบ เด้งโล่ขึ้นมาตอนที่เราโดนโจมตีมันจะเด้งขึ้นมาตอนที่เราโจมตี นะครับตัวเราเองเนี่ยโจมตีแล้วมันเด้ง โอเคทีนี้ก็ตาม step นะครับ อืมด่านนี้แล้วก็ กูดยังไม่ได้เปลี่ยนออกเลย ทีมโบนัส แต่ส่วนตัวเนี่ยทำ Songbird มาแล้วไม่ได้ใช้นะ เพราะว่ามีตัวอื่นที่ใช้ได้ง่ายกว่าก็เลยไม่ค่อยได้กดใช้เท่าไหร่นะ อย่างที่บอกตอนแรกนึกว่ามันเป็นโจมตีพลังงาน พอมาดู skill จริงๆแล้วเนี่ยกายภาพเยอะมาก ตอนแรกเอาไปบวก เอ่อ Backdrop เละเป็นขี้เลยครับเพราะมันยิงไม่เข้าไง ไอตีโจมตีธรรมดาของ Songbird ก็เป็นกายภาพนะเพราะว่าลอง ลองยิงใส่โล่ Backdrop แล้วเนี่ยตอนที่มันที่มันชาร์จพลัง ที่มันขึ้นสีเขียวอะลองแล้วยิงไม่เข้า เพราะว่าโล่ของ Backdrop มันจะ เอ่อป้องกันกายภาพแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ลองแล้วไม่ติด ก็เลยสู้ได้ลำบาก แล้วก็อย่างที่บอกไปว่าเอ่อ Songbird ยิง ไม่แรงนะครับอันอันนี้จริงจริงจังนะ ว่ายิงไม่แรงจริงๆนะครับเท่าที่ลองคือลองเทียบกับตัวละครอื่นๆแล้วเนี่ย Songbird ยิงเบามาก แต่ดีที่รัวอย่างที่บอกเพราะงั้นเอ่อเท่าที่ ตามความคิดของผมนะ ถ้าเกิดอยากเอา Songbird ไป จะปั้น Songbird เพื่อไปสู้กับ World Boss เนี่ย ต้องมีทีม Striker ช่วย พอสมควร เพราะถ้าเกิดพึ่งพา damage หลักจาก Songbird เองเนี่ย อาจจะลำบาก เพราะตัวตัว Songbird ยิงเบานะครับ อันนี้ตอนแรกตอนแรกคิดว่า แรกๆเลยเนี่ยคิดว่า Songbird ยังปั้นไม่สุด ก็เลยยิงเบา ทีนี้เลยลองปั้นให้สุดดู แล้วมาลองอีกทีหนึ่ง กลายเป็นว่า ตัวละครนี้ยิงเบาจริงๆ ไม่ได้คิดไปเองนะครับ อันเนี้ยลองดูนี่ขนาดชนะธาตุนะอ่ะลองดูดิ จะมี skill หกดาวอะที่แรงนะฮะ อยู่ skill เดียว ส่วนที่เหลือเนี่ยจะแบบค่อนข้างจะปลีกย่อยอะ อ่ะ ก็ไหนๆก็ไหนๆเดี๋ยว ลอง ลง World Boss ด้วยแล้วกัน นะ คิดว่า แต่ก่อนอื่น มาอันนี้ก่อน เอาจริงๆอยากเล่นให้จบด้วย ขอ speed อันนี้มันเป็นโหมดอะไรวะ โหมดสู้บอสใช่ไหม เปล่าวะ มีชาลอน เอาชาลอนมาด้วย นี่อย่างนี้แล้วกัน หรือ อย่างนี้ดีป่าวะ ที่ damage เก่า speed นี่ก็ได้นี่ก็ได้อ่ะลองดูนะครับ อันนี้ก็เล่นบน พี ซี นะฮะจะเห็น การเคลื่อนไหวมันจะไม่ smooth หลังๆมามาอัดจะอัดบน พี ซี ตลอดแหละเพราะว่า ไม่รู้อัดบนมือถือแล้วมัน เอามา render วิดีโอแล้ว เสียงมัน delay ไม่รู้เป็นอะไรเนี่ย ทั้งทางที่ตัวซอสของมันเนี่ยก็ไม่ delay นะแบบตัวไฟล์ที่อัดออกมามันไม่ได้ delay ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเป็นที่อะไร เอา โอ้ย โอ้มันไม่มีบอสนี่หว่าหมดนี่ใช่ไหมหรือเปล่าวะเหมือนจะไม่มี โอ้ยไม่พอแบบไม่ได้เล่นใช้คีย์บอร์ดนานมากอะแล้วมันไม่ไม่ชินเลย แบบหาปุ่มไม่เจอ <laughs> ปุ่มนี้ทำอะไรวะอะไรเงี้ย รู้สึกจะใช่ละโหมดนี้ไม่มีบอส สำหรับวันนี้นะ เป็นอุกกาบาตลงมาหมดเลย เอ้ยยังสบายอยู่นะ มันมี skill ไอ้นี่ด้วย พวก crowd control ติด ติดสถานะผิดปกติเยอะนะ Songbird เน้นหล่อยครับตัวนี้ นี่แล้วก็ยิงธรรมดาได้ ต้องไคไปเรื่อยๆตัวนี้ อู้เจ็บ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 มาก เดี๋ยว เกิดอะไรขึ้นโอ้โหกระตุก เกลียดไอ้อุกกาบาตนี่มากอุกกาบาตแรงมากอ่ะคือ ส่วนใหญ่ไอ้โหมดแบบเนี้ยไม่ได้ตายเพราะมอนหรอกตายเพราะอุกกาบาตนั่นไงชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วครับ อือ อืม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  ใจเย็นพี่น้อง แต่ skill รู้สึกมันไม่ค่อยไอ้นี่เลย เขาเรียกอะไร skill หมู่จะมี <laughs> skill เนี้ยส่วนที่เหลือนี่มันค่อนข้างจะแบบ มันไม่ค่อยวงกว้างเท่าไหร่ตัว Songbird เออว่าไม่มีเด้งเลือดด้วยเด็ก นี่แต้มเหมือนเพิ่มขึ้นบ้างไหมเนี่ย มีเวลาเท่าไหร่ เจ็ดนาที แค่ damage เบามาก <laughs> ไม่ได้ไม่ได้พูดเล่นนะจริงจังมากอะ damage เบาอะ ตัวที่ damage เบามากมันเป็นสายป่วนมากกว่าเท่าที่ลองไม่ใช่สายทำ damage ถ้าจะทำ damage แบบต้องต้องมีอย่างอื่นช่วยเยอะพอสมควรนะ เนี่ยยิงไม่ตายเลยเนี่ย ซัดรัวๆแต้มแทบไม่ขึ้น เดี๋ยวยิงรัวมาก ก็คือถ้าเกิดมีไอ้ดาวตกใส่หัวมาช่วยอีกแรงหนึ่งน่าจะ ทำให้ตัวนี้เล่นได้ง่ายขึ้น คิดว่า ก็น่าจะพออ่ะเนี่ยพอหอมปากหอมคอน่าจะพอจะเห็นภาพแบบว่า Songbird ไม่ใช่ตัวที่ ตีแรง อย่างที่ใครๆคิด ไม่รู้มีใครคิดหรือเปล่าหรือว่าคิดกันไปเองก็ไม่รู้ ผมอาจจะคิดเองก็ได้ ตอนแรกเห็นมีหลายคนบอกให้ปั้นให้ปั้นว่าจะไอ้นี่กว่านี้ ถามว่าจะจบไหมเนี่ยรอบเนี้ย น่าจะยากมั้ง แล้วพ็อกซิมาก็ไม่ได้ เป็นตัวละครที่เอาไว้เล่นโหมดนี้ด้วยดิ ต้องจบด้วยชารอน ไม่งั้นก็ชิบหายแล้ว โดนดีกว่า จังหวะไม่ได้ อืมอืมอืม เอา กลับ โอ้ตายแล้ว อุ้ยโดนว่ะ อืมอืม เนี่ยแม่งกว่าปาดมันจะเยอะไปไหนวะ ว้าวว้าวว้าว เฮ้ย แอะ เกลียดมึง เฮ้ยเกือบ แต่ไม่น่ารอดแล้วล่ะชิบหาย นั่นไงวิ่งเข้าไปโดนเฉยเลย จบกันไม่ผ่านว่ะรอบนี้ ไม่เป็นไร ก็ถือว่ามาเล่นให้ดูนะ เดี๋ยวแถมอีกหน่อยแล้วกันคืออันนี้อยากลองด้วยนะครับว่าลง World Boss ของ วันนี้แล้วจะเป็นยังไงวันนี้เป็นอะไรวะควัสเกปนะ บางทีเนี่ยเวลาดู พวกรีวิวอะ <laughs> อาจจะต้องไปดูเรื่อง การ์ดที่เขาใช้ด้วยนะว่าตอนเนี้ย status รวมของทีมเขาเนี่ยมันระดับไหนละ คือบางที เห็นหลายๆรีวิวเนี่ยจะมีแบบว่า คือคือไม่รู้ไง คนดูไม่รู้ไงเห็นแบบเฮ้ยเอาตัวนี้มามาเล่นอะโคตรเทพเลยว่ะ ทำไมเอาเอาตัวนี้จบธานอส Infinity ได้โคตรเทพเลยพอไปดูจริงๆแล้วเนี่ย <laughs> คือเปอร์เซ็นต์สูงมากจะมี มีเปอร์เซ็นต์ตรงเนี้ยแบบจะมีแบบ all attack เงี้ย เปอร์เซ็นต์สูงมากแล้วมีเจาะก่ออีก อย่างละสามสิบอะไรเงี้ยนะฮะ อันนี้ต้องดูดีๆด้วยอันนี้ก็ของผมนะมันจะตกประมาณยี่สิบเนี่ย ซึ่งมันก็ของผมเนี่ยไม่ได้ไม่ได้สูงขนาดนั้นนะไม่ได้สูงเวอร์ ความรู้แล้วผมจะความรู้สึกมันบอกว่าตัวละครไหนมัน มันอย่างนั้นจริงๆอ่ะมันตีไม่แรงจริงๆอ่ะ มันบอกได้เลย แล้วก็เห็นบางคนมาเอาตัวนู้นตัวนี้ไปสู้ World Boss ไหว แต่ Striker เป็น Black Order World Boss สามตัวสี่ตัวเข้าไปแล้วอะไรเงี้ย บางทีก็ต้องสังเกตดูบ้างนะครับว่าเขาใช้ตัวอะไรมาช่วยตีด้วยหรือเปล่า อันนี้อันนี้สำคัญนะ แต่บอกเลย Songbird อะสู้ได้นะฮะ แต่อาจจะเหนื่อยหน่อย ก็เด็กก็ยังดีอะที่ Songbird เป็นตัวฟรี ก็ผมจะเอาตัวละครพวกนี้ลงมาช่วย เอ้ย ได้ปะวะ ไม่ได้ เอ่อ Songbird มี ไม่สนหลบหลีกอยู่ สิบเปอร์เซ็นต์ คอวัสเกฟมันหลบหลีก เก่งมาก ต้องเอา เนี่ย ลงมาช่วยอย่างน้อยประมาณนี้ แล้วก็ตัว Songbird เองมีเอฟเฟกต์ตรงนี้เป็นไม่สนหลบหลีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันครับ ก็สามารถปั้นมาลง แบบช่วยตัวอื่นลงคอวัสเกฟได้เหมือนกัน นะครับ โอเค มาลอง ประมาณนี้พอปะ สี่สิบ กับอีกสิบก็เป็นห้าสิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอ่อเดี๋ยวนะกันเหนียวอีกสัก ตัวจะเป็นอะไรไปเอาอ่ะนี่ก็ได้ กันเหนียวไว้ก่อนแล้วกัน ก็หลักการ ของ เอ่อ Songbird เนี่ยเท่าที่ผมลองนะ skill จริงๆเวลาสู้ World Boss เนี่ย skill จะใช้อยู่ไม่กี่ skill หรอก ส่วนตัวผมที่ผมลองอ่ะผมจะใช้ skill ไอ้ หกดาวกับห้าดาวสอง skill หลัก นะครับ ไอ้ skill นี่ด้วยสามดาวเป็น skill โล่ แล้วก็นี่ปึ๊บ อันนี้ก็กดทิ้งไว้ได้ แล้วก็ใช้โอ้ยโอ้ยโอ้ยกระตุกกระตุก ใช้ยิงธรรมดาช่วยนะครับ อืม คือลำพัง Songbird damage จาก Songbird เนี่ยผมรู้สึกว่ามันไม่ไม่พอที่จะสู้กับ World Boss ก็เลย ใช้วิธียิงรัว ยิงยิงที่รัวมากๆของ Songbird ให้เป็นประโยชน์คือยิงเพื่อเรียกตัวเพื่อนเนี่ยออกมาช่วยสู้นะครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยติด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  นี่ติด ติดจริงๆเลย เนี่ยจะเห็นว่า damage ส่วนมากเนี่ยไม่ได้มาจาก Songbird เพื่อนออกมาช่วยหวดหมดเลยนะ หลักๆก็จะเป็นพ็อกซิมานั่นแหละ เจ๊หอกของเรา ยิงแรงโคตร ก็ไออีกสอง skill เนี่ยที่ไม่ใช้เพราะว่ามันใช้กับ World Boss ไปก็ไม่มีผลอะไร เพราะ World Boss มันไม่โดนสถานะที่ปกติถูกไหม ก็เลยคิดว่าไม่จำเป็น นะครับ ก็ใช้แค่นี้ที่จริง หรือบางคนอาจจะไม่กด skill เลยก็ได้นะแบบยิงธรรมดาอย่างเดียวก็ได้ ก็ได้เหมือนกันแบบยิงแล้วก็ให้ให้ตัว Striker ออกช่วยอะไรเงี้ย แล้วก็สังเกตความเร็วในการเคลื่อนที่ของ เอ่อ Songbird นะครับเร็วมากเป็นตัวที่ เคลื่อนไหวได้เร็วมากนะครับ โอ้ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว โอ้ย ชะงัก เป็นตัวที่เคลื่อนไหวได้เร็วหลบหลบได้ดีพอตะกี้ติดดอทด้วย อืม ปิ้ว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 เออ โอ้โอ้ นี่ยิงยิงยิง ยิงรัวๆถอยมาแล้วก็ยิง อ๋ออ๋ออ๋อ ไม่ให้นี่ ปิ้วปิ้วปิ้วตาย นี่ ประมาณนี้ สำหรับคนที่เล่นสายฟรีก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่อาจจะปั้นเก็บไว้ใช้นะก็คือ จริงๆแล้วเนี่ยรู้สึกไม่ ไม่จำเป็นต้องขึ้น tier สองก็ได้นะ Songbird เนี่ย เพราะ tier สองมันจะ ไปเพิ่มพวก skill damage ถูกไหม คือมันไปเพิ่มความสามารถ skill ซึ่ง เอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ย Songbird ไม่จำเป็นต้องใช้ skill เลยก็ได้ กดธรรมดากดตีธรรมดาอย่างเดียวอ่ะก็ชนะ World Boss ได้ก็อย่างที่บอกต้องพึ่ง ตัวที่มาช่วยตีพวก Striker ให้มาช่วยตีนะ เน้นยิงรัวอย่างเดียวยิงรัวเพื่อเรียกเพื่อนออกมาช่วยตี หรือถ้าเกิดมีเกียร์ดาวตกก็จะช่วยให้ จดฆ่า World Boss ได้เร็วขึ้น แต่ถ้าไปเจอธานอส อาจจะไม่ไหวนะครับอันนี้ก็ยังไม่ได้ลองเหมือนกันนะ ก็เดี๋ยวเฮ้ยลองไปยังวะเหมือนจะยังไม่ได้ลอง เดี๋ยวเอาไว้ ตอน live stream วันเสาร์ แล้วกัน ก็ ลองเอา Songbird ไปสู้กับธานอสธรรมดาดูก่อนนะครับ คิดว่า Infinite นี่คงคงไม่ไหวหรอกนะ ตอนนี้ก็แบบยังคู่ขี้อยู่เลย ลองหลายๆตัวแบบยังสู้ไม่ค่อยไหวนะรู้สึกเริ่มขี้เกียจสู้นะครับ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ละกัน ใน พี วี พี Songbird สู้ได้เยอะอยู่แล้วก็อย่างที่เห็นว่า skill สถานะปกติเยอะมาก นะครับ เป็นตัวปัญหาใน พี วี พี เลยแหละ ถ้าถ้าบังคับเองนะ ถ้าเจอ bot ก็รู้สึกจะแก้แก้ทางได้ค่อนข้างง่ายไม่มีปัญหา ถ้าเป็นแบบเจอคนบังคับอันเนี้ย ยากแหละเป็นเป็นตัวที่ป่วนมากนะครับ อ่ะ ก็ไว้เท่านี้ก่อนละกันสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้ครับสวัสดีครับผม